นี่คือคดีฉ้อโกงที่ช็อกทั้งเกาหลีใต้ นัมไฮฮีราชินีฟันดาบโอลิมปิก เจ้าของ 18 เหรียญรางวัล ถูกคู่หมั้นเศรษฐีหลอกจนหมดตัว รถหรูคฤหาสน์อพาร์ตเมนต์สุดหรู ผู้หญิงคนนี้คิดว่าเจอรักแท้ แต่ไม่รู้เลยว่าทุกอย่างคือกลลวง ที่ยิ่งกว่านั้นคือ คู่หมั้นไม่ใช่ผู้ชาย เธอคือหญิงนักต้มตุ๋นที่เคยต้องโทษคดีฉ้อโกง เศรษฐีปลอมการตั้งครรภ์ปลอมความรักปลอม ความดราม่าสุดขีดราวกับละครเกาหลี สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน เรื่องราววันนี้จะพาคุณตะลึง ดราม่ายิ่งกว่าละครรับประกันความช็อก กดสมัครสมาชิกก่อน แล้วเราจะพาคุณไปเปิดเผยความจริงทุกชั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2023 ที่เกาหลีใต้ นัมไฮฮี ดารานักกีฬาที่ทุกคนรู้จัก ชื่อของเธอดังก้องในสนามแข่งระดับโลก แต่ในกลโกงสุดพิลึกนี้ เธอกลายเป็นจุดสนใจของกระแสสังคม คู่หมั้นของเธอควอนชองโจ อ้างว่าเป็นทายาทเศรษฐีรุ่นที่ 3 ใช้เงินฟุ่มเฟือย รถหรูกระเป๋าแบรนด์เนม อพาร์ตเมนต์โรงแรมสุดหรู เรื่องราวความรักที่ดูสมบูรณ์แบบ กลับซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ ตัวตนที่แท้จริงของควอนชองโจคืออะไร นัมไฮฮีถูกหลอกจริงหรือ หรือมีอะไรซ่อนอยู่ มาเริ่มกันตั้งแต่ต้น เข้าสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยการหักมุม นัมไฮฮี เกิดในปี 1981 เป็นอัจฉริยะในสนามกีฬาตั้งแต่เด็ก ตอนมัธยมต้น ตามคำแนะนำของครูพละ เธอเริ่มฝึกฟันดาบ ในเวลาไม่ถึง 2 ปี เธอกวาดรางวัลในการแข่งขันระดับชาติ ตอนมัธยมปลายปี 1 เธอเอาชนะรุ่นพี่มัธยมปลายปี 3 ในเกาหลีใต้ แทบไม่มีใครเทียบได้ สาวน้อยฟันดาบอัจฉริยะคนนี้ พิสูจน์ตัวเองด้วยฝีมือ ถึงจะตัวเล็ก แต่เธอทำลายอคติเกี่ยวกับนักกีฬาเอเชียในเวทีโลก เมื่อโตขึ้น เธอเป็นตัวแทนเกาหลีใต้ ลงแข่งขันในเอเชียนเกมและโอลิมปิก คว้าเหรียญรางวัลรวม 18 เหรียญ กลายเป็นนักกีฬาเอเชียคนแรก ที่ขึ้นอันดับหนึ่งของสหพันธ์ฟันดาบนาชาติ ฉายา ราชินีฟันดาบ สมกับชื่อของเธอ ชีวิตของนัมไฮฮี ดูเหมือนจะราบรื่น ในปี 2011 เธอแต่งงานกับกงฮโยซอกนักกีฬาจักรยานทีมชาติ มีลูกสาวหนึ่งคน ถึงจะเป็นแม่ เธอยังคงรักษาฟอร์มการแข่งขันระดับท็อป จนกระทั่งใกล้อายุ 40 จึงตัดสินใจเลิกแข่ง หลังจากนั้น เธอยังอยู่ในวงการฟันดาบ เป็นผู้บรรยายการแข่งขัน เป็นโค้ช และได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกถาวรของสมาคมกีฬาเกาหลี ที่น่าทึ่งกว่านั้น เธอเปิดโรงเรียนสอนฟันดาบในชื่อของตัวเอง ในวงการฟันดาบเกาหลี เธอมีอิทธิพลอย่างมาก แต่ในเดือนสิงหาคม 23 ชีวิตของนัมไฮฮี ต้องเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เธอประกาศในโซเชียลมีเดียว่าได้หย่าร้างด้วยความยินยอมกับสามี เลี้ยงดูลูกสาววัย 11 ปีเพียงลำพัง ที่น่าตกใจกว่านั้น เธอเปิดเผยว่า มีคนรักใหม่แล้ว คนรักคนนี้ อายุน้อยกว่าเธอ 15 ปี ชื่อควอนชองโจ อ้างว่าเป็นทายาทเศรษฐีรุ่นที่ 3 เติบโตในอเมริกา เคยเป็นนักกีฬาขี่ม้า คว้ารางวัลมากมาย แต่ต้องเลิกแข่งเพราะบาดเจ็บ ปัจจุบันเป็นผู้บริหารในบริษัทไอทีชื่อดังระดับโลก และบริหารสถาบันการศึกษาที่เน้นด้านสมรรถภาพร่างกายและจิตใจเด็ก ภูมิหลังแบบนี้ ฟังดูเหมือนพระเอกในละคร การปรากฏตัวของควอนชองโจทำให้ชีวิตของนัมไฮฮี ราวกับถูกปกคลุมด้วยแสงแห่งความโรแมนติก ทั้งสองรู้จักกัน ผ่านโรงเรียนสอนฟันดาบของนัมไฮฮี ควอนชองโจติดต่อเธอ บอกว่าต้องการเรียนฟันดาบเพื่อธุรกิจ หลังจากการพบปะไม่กี่ครั้ง เคแสดงความสนใจในวงการฟันดาบ และเสนอจะร่วมมือกับนัมไฮฮี บริหารโรงเรียนสอนฟันดาบ ตอนนั้นนัมไฮฮีกำลังอยู่ในช่วงตกต่ำจากการหย่าร้าง ความกระตือรือร้นและการสนับสนุนของควอนชองโจทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น เขาไม่เพียงดูแลเธออย่างดี แต่ยังปฏิบัติต่อลูกสาวของเธอราวกับเป็นลูกแท้ๆ มอบกระเป๋าแบรนด์เนม มอบรถหรู และพาเธอกับลูกสาว ย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์โรงแรมสุดหรูในกรุงโซล ที่ค่ำคืนละ 12 ล้านวอน ชีวิตสุดหรูแบบนี้ทำให้นัมฮอยฮีตกหลุมรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เธอเคยโพสต์ในโซเชียลมีเดีย อวดของขวัญต่างๆที่ควอนชองโจให้ ด้วยถ้อยคำเต็มไปด้วยความหวานชื่น แต่เมื่อทั้งสองประกาศมั่น กระแสสังคมเริ่มปะทุ ชาวเน็ตเริ่มสงสัย ตัวตนของควอนชองโจ ดูเหมือนจะไม่ธรรมดา ทายาทเศรษฐีรุ่นที่ 3 ทำไมถึงไม่มีชื่อเสียง นักกีฬาขี่ม้าที่คว้ารางวัลมากมาย ทำไมไม่มีข่าวเลยสักนิด ที่แปลกยิ่งกว่านั้น มีคนออกมาแฉ ว่าควอนชองโจไม่ใช่ผู้ชาย แต่เป็นผู้หญิง ข่าวนี้เหมือนระเบิดลูกใหญ่ จุดชนวนความโกลาหลในโลกออนไลน์ คนในวงการขี่ม้าเกาหลีออกมาบอก ว่าไม่รู้จักชื่อนี้ มีชาวเน็ตโพสต์ภาพ รูปถ่ายในชุดนักเรียนหญิง ที่มีชื่อควอนชองโจเขียนอยู่ ยิ่งกว่านั้น มีคนขุดพบว่า ควอนชองโจเคยปรากฏในรายการข่าว ในฐานะผู้หญิงตอนมัธยม หน้าตาแทบเหมือนควอนชองโจในปัจจุบัน ข้อมูลเหล่านี้ทำให้นัมไฮฮี จากเทพนิยายหวานชื่น กลายเป็นเรื่องตลกสุดพิลึก ชาวเน็ตเริ่มตั้งคำถาม ควอนชองโจคือใครกันแน่ ทำไมเธอต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย นัมไฮฮีถูกหลอกจริงหรือ หรือมีอะไรซ่อนอยู่ ที่น่าตกใจยิ่งกว่า มีคนแฉว่า ควอนชองโจไม่ใช่แค่ทายาทเศรษฐีปลอม แต่เคยต้องโทษคดีฉ้อโกง ในปี 2019 เธอใช้ตัวตนปลอมหลายแบบ หลอกเงินจากเหยื่อ 7 คน รวมมูลค่า 3,000 ล้านวอน บางครั้งปลอมเป็นผู้ชาย บางครั้งใช้ตัวตนผู้หญิง หาเหยื่อผ่านแอปหาคู่ หลอกให้เหยื่อกู้เงินเพื่อลงทุน หรือแม้แต่อ้างว่า เป็นลูกนอกสมรสของกลุ่มพาราไดซ์อ้างว่ากำลังจะสืบทอดธุรกิจคาสิโน ต้องการเลขานุการส่วนตัว แต่ต้องมีเครดิตสูง ด้วยข้ออ้างนี้ เธอรีดเงินจากผู้สมัครคนหนึ่ง ก็ว่า 70 ล้านวอน วิธีการฉ้อโกงของเธอ น่าตกตะลึง ควอนชองโจมีวาทศิลป์ยอดเยี่ยม ทำให้คนหลงเชื่อโดยไม่รู้ตัว เธอยังเคยปลอมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ใช้แชทกับนักการเงินชื่อดัง หลอกให้ผู้เรียนคอร์สฝึกอบรมเชื่อใจ ทำให้คนหลายสิบคนเสียเงินมหาศาล ในเดือนธันวาคม 2020 ควอนชองโจถูกฟ้องในข้อหาฉ้อโกง ศาลตัดสินจำคุก 2 ปี 3 เดือน ในเอกสารคำพิพากษา ระบุชัดเจน เลขบัตรประจำตัวของเธอ ตัวสุดท้ายคือ 2 ซึ่งบ่งชี้ว่าเพศตามกฎหมายคือผู้หญิง ความจริงดูเหมือนจะกระจ่างแล้ว ควอนชองโจ คือนักต้มตุ๋นตัวฉกาจ แต่เรื่องราวยังไม่จบ ปฏิกิริยาของนัมไฮฮีทำให้ทุกอย่างยิ่งซับซ้อน เมื่อเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์ถาโถม ในวันที่ 24 ตุลาคมตอนเช้ามืด เธอโพสต์ปกป้องคู่หมั้น ขู่จะฟ้องคนที่ปล่อยข่าวลือ ควอนชองโจก็โพสต์ในโซเชียลมีเดีย บอกว่าเธอไม่ใช่บุคคลสาธารณะ การใส่ร้ายเธอคือการหมิ่นประมาท เธอยังบอกว่า คาดไว้แล้ว ว่าตัวตนที่โดดเด่นของเธอ จะกลายเป็นเป้าโจมตี แต่เธอจะจัดการด้วยความเยือกเย็น และใช้กฎหมายแก้ปัญหา แต่ในวันเดียวกัน สื่อเกาหลีดีโซไซตี้โยนหลักฐานชิ้นสำคัญ ยืนยันว่าควอนชองโจเป็นผู้หญิง และเปิดเผยประวัติอาชญากรรมของเธอ หลักฐานนี้ทำลายคำโกหกของควอนชองโจ ให้พังทลาย ทัศนคติของนัมไฮฮี เริ่มเปลี่ยนไป วันที่ 25 ตุลาคม เธอย้ายออกจากคฤหาสน์ของควอนชองโจ กลับไปอยู่บ้านตัวเอง และแจ้งความในข้อหาตามรังควาน จำกัดการติดต่อของควอนชองโจ เธอออกมาบอกว่าถูกหลอกมาตั้งแต่ต้น เพิ่งรู้ว่าทุกอย่างเป็นของปลอม แต่สาธารณชน ไม่เชื่อคำพูดของเธอทั้งหมด บางคนชี้ว่า โรงเรียนสอนฟันดาบของนัมไฮฮี เคยมีข่าวอื้อฉาว เรื่องโค้ชล่วงละเมิดนักเรียน และคนที่จัดการเรื่องนี้คือควอนชองโจ ค่าใช้จ่ายในการบริหารโรงเรียน ส่วนใหญ่ก็มาจากควอนชองโจ ที่สำคัญ ควอนชองโจใช้ชื่อเสียงของนัมไฮฮี ระดมเงินลงทุนจากผู้ปกครองนักเรียน ในฐานะหุ้นส่วนของโรงเรียนนัมไฮฮีไม่รู้จริงหรือ เธอเป็นเหยื่อ หรือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด ในขณะที่การถกเถียงในโลกออนไลน์ร้อนแรง นัมไฮฮีออกมาแถลงอีกครั้ง คำพูดของเธอ ทำให้เรื่องราวระเบิดครั้งใหญ่ เธอบอกว่าตั้งแต่แรก เธอรู้ว่าควอนชองโจเป็นผู้หญิง เธอเล่าว่า ตอนที่ควอนชองโจมาที่โรงเรียน ยอมรับว่าเป็นผู้หญิงวัย 28 ปี เธอแสดงความกระตือรือร้น ต่อนำไฮฮีและทีมงานอย่างมากจนนำไฮฮีรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ เมื่อถามว่าจะตอบแทนอย่างไร ควอนชองโจบอกว่า เธอป่วยหนัก เหลือเวลาไม่มาก อายากเป็นเพื่อนเหมือนครอบครัวของนำไฮฮี นำไฮฮียังเล่าว่าควอนชองโจมักหายใจลำบาก และครั้งหนึ่งเคยอาเจียนเป็นเลือดในห้องน้ำ ทำให้นำไฮฮีรู้สึกสงสารอย่างมาก ความสัมพันธ์ของทั้งสอง ค่อยๆใกล้ชิด จนวันหนึ่ง ควอนชองโจสารภาพรักและพยายามสัมผัสตัว เธอยังบอกนำไฮฮี ว่าได้ทำศัลยกรรมแปลงเพศแล้ว นำไฮฮีตกใจ แต่ด้วยความเคารพ จึงไม่ได้ถามต่อ หลังจากนั้น ทั้งสองเริ่มอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์ได้รับการยอมรับจากครอบครัวทั้งสองฝ่าย นำไฮฮียังได้รับข้อความ จากคนที่อ้างว่าเป็นประธานกลุ่มพาราไดซ์ เรียกเธอว่าลูกสะใภ้ และบอกว่า จะให้เงินผ่านควอนชองโจให้ซื้ออะไรก็ได้ตามใจ รายละเอียดเหล่านี้ ทำให้นำไฮฮีเชื่อ ในตัวตนเศรษฐีของควอนชองโจ ที่แปลกยิ่งกว่านั้น ควอนชองโจอ้างว่า ได้รับการปลูกถ่ายอัณฑะ จากลูกนอกสมรสอีกคนของกลุ่มพาราไดซ์นำฮยอนหอมรับว่า ถึงจะยากเชื่อ แต่คิดว่าบริษัทใหญ่ อาจมีเทคโนโลยีที่คนทั่วไปไม่รู้ จึงยอมรับคำอธิบายนี้ ที่น่าตกใจยิ่งกว่า หลังจากการสัมผัสใกล้ชิด เธอใช้ที่ตรวจครรภ์ที่ควอนชองโจให้ผลออกมาว่าท้องถึงจะทดสอบหลายครั้ง ผลก็ยังเป็นบวก แต่ในฐานะแม่ นำหอนฮีรู้ ว่าการผ่าตัดแปลงเพศ ไม่สามารถทำให้ท้องได้ แต่เธอกลับเชื่อคำอธิบายของควอนชองโจ แม้แต่ตอนมีประจำเดือนเธอยังเชื่อคำบอกเล่าของลูกพี่ลูกน้อง ว่านี่เป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งเหตุการณ์ปะทุ ในคืนวันที่ 24 ตุลาคม เธอเค้นถามควอนชองโจ ว่าเป็นทายาทกลุ่มพาราไดซ์จริงหรือ เกิดที่อเมริกาจริงหรือควอนชองโจให้เธอ คุยโทรศัพท์กับแม่ของตัวเอง ในสาย ควอนชองโจตะโกนถาม แม่หนูเกิดที่ไหน แม่ถอนหายใจตอบ นิวยอร์กนิวยอร์ก ทำให้นำไฮฮี สับสนอย่างหนัก วันรุ่งขึ้นทัศนคติของควอนชองโจเปลี่ยน ให้เธอย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ และบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง ขณะเก็บของ นำไฮฮีพบโทรศัพท์อีกเครื่อง ที่มีบัญชีของประธานกลุ่มพาราไดซ์ เธอถึงรู้ว่าทุกอย่างคือกลโกงที่ควอนชองโจวางแผน วันที่ 25 ตุลาคม นำหอนฮีย้ายกลับบ้านแม่ ครอบครัวซื้อที่ตรวจครรภ์ใหม่ให้ คราวนี้ไม่มีผลท้อง เธอย้อนนึก ที่ตรวจครรภ์ที่ควอนชองโจให้ ถูกแกห่อแล้ว อาจถูกดัดแปลง คืนนั้น ควอนชองโจมาที่บ้าน ตะโกนเรียกให้คุย ตำรวจจับกุมในข้อหาตามรังควาน และสอบสวนต่อในข้อหาฉ้อโกง คดีนี้ ด้วยความพิลึกและแปลกประหลาด กลายเป็นที่สนใจอย่างมากในเกาหลี ทุกวันมีข่าวใหม่ ขึ้นพาดหัว สำเนียงอังกฤษห่วยๆของควอนชองโจ กลายเป็นมีมดังทั่วประเทศ เช่นตอนที่เธอบอกเพื่อนบ้าน I am OK ภาษาอังกฤษระดับประถม ทำคนขำกลิ้ง แม้แต่ RM สมาชิก BTS ยังแซวในโซเชียลมีเดีย ความดราม่าของคดีนี้ เหมือนละครไม่มีวันจบ วันที่ 30 ตุลาคม ควอนชองโจปรากฏตัวต่อหน้าสื่อ ปฏิเสธคำกล่าวของนัมไฮฮี บอกว่านัมไฮฮี รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงตั้งแต่แรก และรู้ว่าเธอไม่ใช่ทายาทเศรษฐี เธอยังบอกว่า แนะนำให้นัมไฮฮีทำศัลยกรรมลดขนาดหน้าอก เพื่อปกปิดตัวตนผู้หญิง เงินลงทุนทั้งหมดถูกใช้ไปกับนัมไฮฮี จนบัญชีของเธอเกลี้ยง พูดไปพูดมา เธอถึงกับร้องไห้หน้ากล้อง นัมไฮฮีปฏิเสธอย่างแข็งขัน ว่าไม่เคยรับเงินจากควอนชองโจ และปฏิเสธข้อเสนอ ให้โอนอพาร์ตเมนต์หรูมาเป็นชื่อเธอ การโพสต์ของขวัญในโซเชียลมีเดีย ก็เป็นเพราะควอนชองโจขอให้ทำ แต่ชาวเน็ตไม่เชื่อ บางคนขุดพบว่า ควอนชองโจซื้อรถเบนซ์มูลค่า 4,000 ล้านวอนให้ และจดทะเบียนในชื่อนำไฮฮี ยังมีคนแฉว่า นำไฮฮีใช้ชื่อของควอนชองโจ สัญญาจะลงทุน 30 พันล้านในวงการฟันดาบ ทำให้ประธานสมาคมฟันดาบ สัญญาจะให้เธอเป็นประธานคนต่อไป หนี้กว่า 1,000 ล้านวอนของเธอ ก็ถูกควอนชองโจชำระให้ ความจริงคืออะไร นำไฮฮีเป็นเหยื่อบริสุทธิ์ หรือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของควอนชองโจ ตำรวจยังคงสอบสวน วันที่ 31 ตุลาคม ตำรวจจับกุมควอนชองโจอย่างเป็นทางการ และระบุว่า จะพิจารณาความเป็นไปได้ ที่นำไฮฮีและคนอื่นๆ อาจเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เพื่อสอบสวนต่อ คดีนี้เต็มไปด้วยการหักมุมและปริศนา ควอนชองโจปลอมตัวตนได้อย่างไร หลอกทุกคนได้ยังไง ทำไมนำไฮฮีถึงเชื่อง่าย เธอไม่รู้จริงหรือ หรือทั้งสอง วางแผนกลโกงนี้ตั้งแต่ต้น ไม่ว่าความจริงคืออะไร ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุด คือเหยื่อที่ถูกหลอกเงินมหาศาล คดียังคงร้อนแรง ทุกวันมีข่าวใหม่ บางคนบอกว่า ควอนชองจะวางแผนหลบหนีไปต่างประเทศ บางคนบอกว่า บอดีการ์ดของเธอ คบหากับลูกพี่ลูกน้องของนัมเฮฮี คดีนี้ เหมือนละครที่ไม่มีวันจบ ทุกการหักมุม ทำให้คนตะลึง คุณคิดยังไงกับคดีนี้ บอกความคิดเห็นในคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิก พบกันใหม่ในตอนหน้า เราจะพาคุณไปเปิดเผยความจริงต่อ